นี่น่ะเหรอปืนคาสิบห้าในตำนานจากหนังเรื่อง Black Hawk Down จะเก๋าไม่เก๋าเดี๋ยวลองเอาไปลุยโหมด Operation กันดีกว่า สวัสดีแฟนๆ Garena Delta Force ทุกคนด้วยครับ ผมว่าหลายๆ คนน่าจะเป็นเหมือนผมว่าทุกครั้งที่เล่น Delta Force เนี่ย ก็จะเล่นแต่โหมด Warfare ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนลืมไปเลยว่ามันมีอีกโหมดหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือโหมด Operation ที่เราจะต้องหาของมีค่าตามด่านแล้วก็หนีออกมาให้ได้ แน่นอนครับว่าโหมด Warfare เนี่ยมันนัวมันระห่ำมันบู๊กันทุกวินาทีดุเดือดจนแทบไม่ได้พักวิ่งไปยิงไปพอตายแล้วก็เกิดใหม่ได้ทันที มันทำให้ผมไม่มีความอยากที่จะเข้าไปลองเล่นโหมด Operation เลยแม้แต่นิดเดียว แต่นั่นเป็นความคิดที่ผิดมากๆ เพราะหลังจากที่ผมได้ลองเข้าไปเล่นโหมด Operation แล้ว ผมรู้สึกได้ถึงความตื่นเต้น ความตึง ความกดดันที่เราไม่ได้เจอในโหมด Warfare มาก่อนเลย เพราะนอกจากการที่เราตายแล้วของจะหายหมดตัวนั้น มันยังได้ความลุ้นระหว่างการเล่น เปิดเซฟแต่ละครั้งจะเจออะไรบ้างนะ บวกกับศัตรูจะชนะเขาหรือเปล่า แล้วพอบวกได้ก็ต้องวิ่งไป loot ก็ต้องลุ้นอีกว่าของในตัวศัตรูเนี่ยจะมีอะไรแพงๆติดมาด้วยไหมอ่ะพอเราฟาร์มเสร็จก็ต้องฝ่าฟันเอาชีวิตรอดหนีออกมาให้ได้ด้วย คือมันได้ลุ้นตลอดทั้งเกมเลยครับ ในวันนี้ผมก็เลยคิดว่าจะมาทำคลิปสอนครับฉบับมือใหม่ถึงมือใหม่ว่าผมมีอะไรควรบอกแล้วก็มีอะไรที่คุณผู้ชมควรรู้บ้าง เพราะผมเข้าใจหลายคนดีครับไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากเล่นโหมด Operation นะแต่ว่ามันดูเล่นยากครับรายละเอียดเยอะนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดแต่เชื่อผมเถอะครับถ้าเล่นโหมดนี้เป็นนะมันจะกลายเป็นโหมดหนึ่งที่โคตรสนุกเลยฮะย้ำอีกครั้งนะครับว่าคลิปนี้เป็นฉบับผู้เล่นใหม่ถึงผู้เล่นใหม่คือแค่อยากให้คุณหันมาเล่นโหมดนี้กันเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่น Delta Force อยู่แล้วแต่ว่าเล่นแค่โหมด Warfare แบบผมและสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น Delta Force มาก่อนเลยก็สามารถกดดาวน์โหลดเกมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับเล่นฟรีนะฮะไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน พี ซี หรือว่ามือถือ แล้วผมก็เห็นว่า Garena Delta Force Mobile เนี่ยติดอันดับท็อปทั้ง iOS และ Android ด้วยมาแรงสุดๆ เพราะนี่ไม่ใช่แค่เกมครับแต่คือประสบการณ์สงครามที่ครบเครื่องที่สุดบนมือถือ แต่วันนี้ผมขอแอบมาเล่นเวอร์ชัน พี ซี ก่อนนะครับเอาละครับและก่อนที่เราจะไปเล่นโหมด Operation ได้นั้น เราจะต้องทำความเข้าใจในการจัดของเซตอุปกรณ์กันก่อน เรามาที่หน้าห้องเก็บของเลยครับส่วนของขวามือนี่จะเป็นของทั้งหมดที่เรามีอยู่ในคลังนะครับและในส่วนของซ้ายมือเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ของตัวละครเราในการเอาไปเล่นแต่ละด่านแต่ละด่านนะครับซึ่งบอกไว้ก่อนว่าเราไม่ต้องเอาอะไรไปเลยก็ได้นะฮะพกมีดพกขวานไปอันเดียวไปไล่จามบอทแย่งปืน เอ็น พี ซี มาแล้วไปไล่ยิงคนต่อก็ได้นะครับทำอย่างนั้นก็ได้แต่ว่ามันจะเสี่ยงเกินไป และเราจะทำอย่างนั้นได้ในโหมด Operation ระดับทั่วไปเท่านั้นนะครับเพราะว่าเขาไม่มีกำหนดมูลค่าอุปกรณ์ เราไปตัวเปล่าๆเลยมูลค่าอุปกรณ์ศูนย์บาทก็เข้าเล่นได้ แต่เราต้องแลกมาด้วยอัตราการ drop ของที่ต่ำครับถ้าอยากจะได้ของดีขึ้นก็ต้องไปเล่นโหมดยากขึ้น แต่จะมีการกำหนดมูลค่าอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมานะครับกลับมาที่ช่องเก็บของนะครับไอเทมมันเยอะเหลือเกินเราจะต้องเอาอะไรไปบ้างงงเหลือเกิน ผมเลยขอแนะนำให้เราเลือกภารกิจที่เราจะทำก่อนนะครับแล้วก็กดเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม นี่มันจะพาเรามาสู่หน้า loadout นะฮะตรงนี้จัดของง่ายกว่า เราก็มาเลือกเลยครับว่าจะเอาปืนอะไรไป ซึ่งในเกมนี้เนี่ยมีปืนให้เราเลือกเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Assault Rifle นะฮะ submachine gun นี่แล้วก็มีอะไรอีกลูกซอง light machine gun นะครับแล้วก็พวก sniper ต่างๆ แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีราคาบอกไว้เลยเห็นไหมครับ และแน่นอนครับ ปืนที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ คา สิบห้า จากหนังเรื่อง Black Hawk Down skin นี้ผมเพิ่งซื้อมาเลยนะครับสองร้อยกว่าบาท เฮ้ยนั่นมัน ซี ดี Black Hawk Down นี่ครับแหมทีมงานนี่ของจริง ปืนที่เราเติมตังค์ซื้อเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ก็แค่ความสวยงามเท่านั้นไม่ใช่ว่ายิงแรงขึ้นหรือประการใดนะครับเราสามารถกดเข้าไปปรับแต่งได้ด้วย ซึ่งของแต่งเนี่ยก็ปรับได้ทุกส่วนนะครับเหมือนเราเล่นในโหมด Warfare เลยแค่ในโหมดนี้เราจะต้องคำนึงถึงเรื่องราคาของแต่งด้วยนะครับเนี่ยครับอย่าง optic กล้องเล็งเนี่ยตัวโหดๆนะฮะราคาหลายแสน อันไหนยิ่งแพงประสิทธิภาพยิ่งดีขึ้นลำกล้องธรรมดาเนี่ยก็หลักหมื่นนะฮะตัวโหดๆนี่หลายแสนนะครับส่วนพวก magazine ที่ความจุเยอะๆเนี่ยโอ้โหราคาเอาเรื่องนะครับแสนห้าก็นั่นแหละฮะยิ่งเราอยากได้นิ่งๆยิงโหดๆเนี่ยมันมีราคาที่ต้องจ่ายฉะนั้นคำนวณให้ดีๆ แต่งมั่วซั่วไม่ได้เปลืองตังค์ผมก็เลยไม่ได้ใส่ของแต่งทุกช่องนะครับใส่ที่จำเป็นเท่านั้น ซึ่งของแต่งแต่ละชิ้นเนี่ยเราก็มาปรับจูนได้อีกนะครับว่าเราอยากได้ status ประมาณไหนเราก็ลากไปตามนั้นได้เลยนะฮะพอแต่งเสร็จแล้วก็มาลองยิงในสนามยิงปืนได้นะครับเดี๋ยวเราก็ลองทดสอบดูเลยนะครับว่าที่แต่งมาเนี่ยโอเคไหม recoil เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ โอ้สำหรับผมถือว่าไม่เลวครับ กดติดตั้งไปเลยนี่เรียบร้อยครับในส่วนของอาวุธหลัก ส่วนอาวุธรองส่วนมากเราจะไม่ค่อยพกไป ถ้าไม่ได้เล่นในโหมด rank สูงๆ หรือว่าห้องที่ราคา สี่ห้า แสน เพราะว่ามันนัวจัดเขาสู้กันตึงมากนะฮะกระบอกเดียวเอาไม่อยู่ แต่ว่าถ้าเริ่มต้นทั่วไปเนี่ยเอาไปกระบอกเดียวพอแล้วนะครับอีกกระบอกหนึ่งเดี๋ยวไปเก็บในด่านแล้วก็ขนออกมาสำหรับช่องปืนสั้นใครจะพกไปด้วยก็ได้นะครับเอาไปยิงบอทอะไรงี้ ต่อมาในหมวดของกระสุนจะมีอยู่หลากหลายราคาหลายชนิดมากๆ แล้วเราจะใช้อันไหนดี ผมจะขอแบ่งง่ายๆตามสีแล้วก็เลเวลนะครับเราลองเอาเมาส์ชี้ได้เลยนะครับว่ากระสุนไหนเจาะเท่าไหร่นะครับอย่างอันนี้สีฟ้าเจาะสาม สีม่วงเจาะสี่สีส้มเจาะห้าก็อย่างที่เห็นครับยิ่งเจาะเกราะมากเท่าไหร่ราคาก็สูงไปตามนั้น เราก็ต้องไปดูนะครับว่าเราจะไปเล่นห้องไหนโหมดอะไร คนในด่านเนี่ยเขาแต่งตัวเลเวลกันเซตไหน อย่างเล่นห้องง่ายๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องเอากระสุนเจาะสี่เจาะห้าไปก็ได้นะครับเอากลางๆก็เจาะสามเพราะว่าเขาคงไม่ได้ใส่ของแพงขนาดนั้นมาเล่นห้องถูกอะไม่ใช่ห้องถูกดิห้องฟรีนะครับอ่ะผมก็กดซื้อกระสุนมาประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนัดนะฮะแค่นี้ก็ สี่หมื่น แล้วเห็นไหมซึ่งเทคนิคอย่างหนึ่งของผมก็คือซื้อกระสุนตัวถูกไปด้วยเอาไว้ยิงบอทนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับผู้เล่นอย่างเดียวเราต้องยิงบอทด้วยอย่างในสถานการณ์ที่เรารู้แน่ๆว่าเอ้ยเดี๋ยวไปบวกคนเราก็กดสลับกระสุนมาใช้กระสุนเจาะเกราะนะครับเพื่อที่จะเอาไปสู้กับคนอย่างถ้ายิงกับบอททั่วไปเนี่ยเราก็ใช้กระสุนธรรมดาก็ได้นะครับจะได้ไม่เปลืองไม่รู้ว่าคนอื่นใช้วิธีนี้หรือเปล่านะอันนี้ผมมั่วๆเอาเองเลยอ่ะพอได้กระสุนที่ต้องการแล้วก็กดซื้อมาครับ บางคนอาจจะเฮ้ยทำไมต้องใช้กระสุนสามเลยเหรอใช้ตัวถูกไม่ได้หรือไงเดี๋ยวผมจะลองอะไรให้ดูสมมุติว่าศัตรูของเราใส่เซตสามแล้วเราใช้กระสุนเจาะหนึ่งสภาพมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เข้าสิบสองไม่ได้เข้าเนื้อด้วยนะเข้าเกาะนะครับเราต้องยิงจนกว่าเกาะจะแตก โอ้โห ก็คือศัตรูเนี่ยมีพลังชีวิต หนึ่งร้อย บวกเกราะไปอีก แปดสิบห้า ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เราต้องยิงให้เกราะแตกก่อน ถึงจะยิงเข้าเนื้อ สิบเอ็ด นัดนะครับกลัวจะตาย เราก็เลยจะต้องเลือกกระสุนให้เหมาะกับศัตรูที่เราจะไปเจอนะครับ อย่างห้องนั้นศัตรูชอบใช้เชชาใช่ <laughs> ศัตรูชอบใช้เซตสามเราก็เอากระสุนสามไป แล้วมาลองดูนะครับ นี่มันจะมี damage ขึ้นสองอัน อันหนึงเข้าเกราะ อันนึงเข้าเนื้อนะครับ ก็คือมันทะลุผ่านชุดเกราะไปเลย คือชุดเกราะไม่มีผลนะ เพราะว่ากระสุนเราเจาะสามเท่าชุดเกราะของเขานะครับ มันก็ทะลุผ่านเข้าเนื้อไปเลย จาก สิบเอ็ด นัดเหลือ หก นัด Time to kill เพิ่มขึ้น สอง เท่านะครับ เจอศัตรูใส่เกราะหกจะเป็นยังไง <laughs> เกือบหมดแม็กไอ้บ้า ยี่สิบ กว่านัด โอ้โห ความเป็นจริงไม่มีใครใช้อย่างนี้นะครับ ผมอยากลองเฉยๆ แต่ว่าเขาก็จะมี limit ในการใช้ไอเทมด้วยนะครับ อย่างหมวกแล้วก็ชุดเกราะเนี่ยต้องน้อยหรือเท่ากับ สี่ ถ้ากระสุนเนี่ยต้องน้อยหรือเท่ากับ สาม เท่านั้น เราก็มาเซตอุปกรณ์กันต่อเลยนะครับ ของที่อยู่ข้างบนเนี่ยจะคือของที่เรามีอยู่นะฮะ หรือว่าใครจะซื้อของในร้านค้าก็ได้ ต่อไปก็ชุดเกราะนะครับ นี่มีอะไรเหลือๆก็ใช้ไปก่อน เกราะสามอืมกระเป๋าจะเอาไปหรือไม่เอาไปก็ได้นะครับ สามารถไปเก็บของบอทได้เหมือนกัน ต่อไปจะเป็น chest rig หรือว่าสายโยงบ่านะฮะ ผมเอาเอากลางๆไปแล้วกันนี่ ซึ่งสายโยงบ่าเนี่ยจะเป็นช่องที่เราเอาใส่ของที่เราต้องการหยิบออกมาใช้ ก็อย่างเช่นพวกอุปกรณ์ปฐมพยาบาลนะครับ แล้วก็พวกกระสุนปืน ถ้าของพวกนี้เราเอาไปใส่ไว้ในกระเป๋าเป้ กระสุนปืนเนี่ยตัวละครเรา reload ไม่ได้นะครับ เราจะต้องมาคลิกที่กระสุนแล้วก็ลากใส่ปืนอีกที แต่ตัวเกมเข้าใจดีครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีสายโยงบ่าเขาก็จะมีช่องเก็บของให้เราอีก ห้า ช่อง ซึ่งเหมาะมากสำหรับการใส่กระสุนปืนลงไปในช่องนี้นะครับ ตัวละครเราจะควักออกมา reload ได้เหมือนกัน แล้วก็ไอเทมหมวดสุดท้ายครับยา ก็จะแบ่งเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ฟื้นฟูร่างกายนะครับ หรือว่าเพิ่มเลือด ส่วนพวกนี้จะเป็นไอเทมที่เอาไว้ลด debuff นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลือดไหลแขนหักขาหักกระดูกแตกปวดหัวตามัวตัวร้อนอะไรก็ใช้ของพวกนี้ แล้วก็จะมีไอเทมสำหรับซ่อมชุดเกราะด้วยนะครับ สมมุติว่าเราบวกกับศัตรูไปตี้หนึ่งหมวกแตกเกราะแตก โอ้โหทำยังไงดี เราก็เอาไอเทมพวกนี้มาซ่อมตัวเอง เพื่อเตรียมพร้อมในการบวกกับตี้ต่อไปได้ เขาก็จะแบ่งเป็นเลเวลเลเวลเลยนะ ยิ่งแพงยิ่งซ่อมได้เยอะเลเวลสูงนะครับ และหมวดสุดท้ายครับ ยาเสริมกำลัง อันนี้ชื่อตรงตัวเลย ฉีดปุ๊บ วิ่งได้ไกลขึ้น กระโดดปีนป่ายปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยจะไม่ค่อยเหนื่อย หรือบางอันฉีดแล้วหูดีขึ้นนะฮะ ได้ยินเสียงได้กว้างไกลขึ้น โอเค และนี่ก็คือเซตที่ผมจะเอาไปลุยในวันนี้ จริง ๆทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับแสนเก้านี่มันแพงเกินไปหน่อยสำหรับห้อง normal เออ เกือบลืมส่วนนี้นะครับ ไม่แนะนำไม่ได้ จะเป็นส่วนของตัวอุปกรณ์นะครับ เราไม่ต้องเซตไอเทมอะไรไปสักชิ้นเลย ตัวเกมเนี่ยเขาจะเซตไว้ให้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นปืนชุดเกราะนะครับ ยากระสุนต่างๆ เขาเซตไว้ให้หมดแล้ว ซึ่งเราจะใช้ตั๋วเนี่ยในการแลกเขาก็จะแบ่งเป็นขั้นสูงนะครับสำหรับเอาเล่นห้อง สี่แสนนะฮะ มาตรฐานนี่ก็ สองแสน มือใหม่นี่ก็ ห้าหมื่น นะครับ ตัวอุปกรณ์เนี่ยเขาก็จะ reset ให้ฟรีทุกกี่ชั่วโมงไม่รู้เหมือนกันนะครับจำไม่ได้ อันนี้ก็เป็นวิธีทำกำไรอย่างหนึ่งนะครับ เราไม่ต้องเอาของเอาอุปกรณ์ตัวเองลงไปเล่น เอาตั๋วแลกเอานะครับ แล้วก็ค่อยไปหาในเกม ถึงตายก็ไม่ขาดทุนนะครับ โอเคฮะ ข้อมูลน่าจะครบถ้วนสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งจะมาเล่นโหมด Operation แล้วนะครับ ส่วนของ Black Site แล้วก็ภารกิจอะไรต่างๆเนี่ยผมยังจะไม่ลงลึกแล้วกัน เอาแค่ในส่วนของการเล่นก่อนนะครับ พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย บอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆนะครับโหมดนี้ใครไม่เคยลองต้องลอง เตรียมตัวลงจอดนี่อันนี้เขาก็จะมีบอกนะครับว่าเราจะลงจอดจุดไหนเนี่ยก็คือเป็นจุดเกิดนั่นแหละ ซึ่งถ้าเราจำด่านได้เนี่ยเราก็จะได้เปรียบนะครับ เราจะรู้ว่าศัตรูเกิดจุดไหนบ้าง แต่นี่ผมยังจำไม่ได้หรอกเล่นมาชั่วโมงเดียวอยู่เลย ยิงเก็บของแล้วรีบหนี รับทราบครับผม มา loot และหลบหนีเดี๋ยวกัน
Don't stray too far from the dock.
เราดู แผนที่ก่อนตอนนี้ อันนี้จะเป็นจุด high loot นะฮะคือของเนี่ยดีมาก แต่ว่าศัตรูเนี่ยโหดมาก ซึ่งเพื่อนวิ่งไปทางนู้นกันครับ นั่นแหละครับ ไอ้นี่มามือเปล่าด้วยครับ <laughs> แต่ทีมเราเกิดตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นทีมที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ ถ้าเราวิ่งมาเนี่ยเราถึงก่อน อันนี้เป็น bot นะฮะ เอาจริงๆนะผมไม่อยากเข้ามาในนี้เลย เพราะว่าประสบการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จาก สามสี่ตาที่เล่นมา <laughs> เพื่อนน่าจะเล่นเป็นนะ เพื่อนรีบวิ่งเข้าไปห้อง loot ก่อนแล้ว ตู้เซฟที่มีมงกุฎจะมีของดี ไม่รู้เพื่อน loot ไปยัง เพื่อนน่าจะ loot ไปแล้วครับ เรียบร้อยประตูเปิด เสียงวิ่งทั่วตึกเลย memory card เพื่อนเก็บไปแล้ว โอเค จริงเราออกไปจากที่นี่เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าตู้เซฟเพื่อนเปิดไปหมดแล้ว ไปไหนดี ไปตู้เซฟ อีกอันเลยไหมล่ะ
Marking a safe.
ไปอีกที่เลยไหมเพื่อน เฮ้ย ศัตรูยิง bot ครับ มีคนมาแล้ว มีคนเข้ามาในตึกแล้ว เอ็น พี ซี โดนยิงฮะ เพื่อนไม่อยากไปว่ะ เพื่อนอยากดักอยู่นี่ จริงดักยิงคนก็น่าจะได้นะ เราสามารถกด Caps Lock เพื่อย่องได้นะครับ นี่ไง นี่ไง ใครไม่รู้มาคนเดียว โอเค ก่อนจะเก็บของต้องปิดประตูก่อนนะครับ โอเค เก็บปืนมาก่อนเลย อุ้ย เราสามารถกะด้วยสายตาก่อนได้เลยนะฮะว่าของมีราคาหรือเปล่าด้วยการดูว่าเป็นของสีสีฟ้าสีม่วงนะครับ อย่างอันนี้นี่กระเป๋าเขาใหญ่กว่าของเราเราก็ย้ายเลย เอามาใช้นะครับ ทีนี้ช่องเก็บของเราก็จะใหญ่ขึ้นละ แล้วมันก็จะมีบางจุดนะครับที่บางตัวละครสามารถเข้าไปได้เท่านั้น อย่างลวดหนามเนี่ยต้องใช้ตัว engineer ถึงจะตัดลวดหนามเข้าไปได้ การเลือกตัวละครก็เลยจะมีผลนิดนึงนะครับ ระหว่างการเล่น แล้วถ้าเราเปิด map ดูเนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะมีภารกิจให้เราทำด้วยนะครับ แต่ละจุดแต่ละจุด ซึ่งผมลองทำภารกิจนี้แล้วกัน เดี๋ยววิ่งต้องไปรับ quest ก่อนนะครับ โอ๊ยทำไม เฮ้ย เขาไปไหนอะมันมันมีทางให้ปีนตรงนู้นด้วยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ขอรับภารกิจก่อน เดี๋ยว เห็นอีกทีเพื่อนไปอยู่บนนู้นแล้ว ไปยังไง เร็วจังวะ เดี๋ยวขอไปทำ quest ก่อน ภารกิจเราคือต้องตามหา เอ็น พี ซี ตัวหัวหน้านะครับ แล้วก็จัดการ โอเคนะตัวตัวหัวหน้าพอดี ภารกิจสำเร็จได้ตังค์มาหมื่นห้านะครับ ที่งานหยาบคือเพื่อนเราเล่นเล่นไวอะ <laughs> เราตามไม่ทันนะครับ จู่ๆมันไปเปิดตู้เซฟสักเกี้ยงแล้วอะตอนนี้เราก็ดูหาจุดออกเลยแล้วกันนะครับ ว่าเราสามารถไปออกจุดไหนได้บ้าง สังเกตง่ายๆครับ เราเกิดจุดไหนจุดออกจะอยู่ตรงกันข้ามนะครับ เราเกิดซ้ายจุดออกจะอยู่ขวา นี่ ไปแล้วไปแล้ว ปูสโมกวิ่งครับ
Smoke screen cover.
เป็นหมอมันดีอย่างนี้ครับ สบาย อ่ะ อันนี้ก็คร่าวๆนะฮะกำไรไม่ได้สักอย่างอะ <laughs> อันนี้คือมูลค่าที่เราได้มาทั้งหมดนะครับสามแสนเจ็ดดูดิเพื่อนได้เท่าไหร่สามแสนเก้าผมผมนึกว่าเขาจะได้หลายแสนกว่านี้นะ อ๋อ เราได้อันนี้มาเป็นชุดซ่อมเกราะนะฮะแปดหมื่นแล้วก็ปืน เอส จี ห้าห้าสองที่เราเก็บมาแสนหกเลยนะฮะ โอ้โห นี่ของแต่งแพงๆทั้งนั้นเลยครับ ก่อนจะไปลุยกันต่อดาวน์โหลด Garena Delta Force มาเล่นกันเยอะๆนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิป ยิ่งโหมด Operation นี่นะ ถ้าชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันเป็นทีมนะ ยิ่งสนุก เพราะว่าถ้ามีทีมเวิร์กเนี่ยยิ่งมัน แต่เสียดายผมไม่มีใครครบครับ เล่นคนเดียวไปก่อนแล้วกันวันนี้ <laughs> ตัวใครตัวมันนะครับ ต้องรีบวิ่งไปที่ตู้เซฟให้ได้ก่อน ถึงก่อนได้ก่อนนะฮะ เป็นมารยาทในเกมสาย loot อยู่แล้ว เฮ้ย อ๋อ bot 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 โอเค ตกใจหมด โอเค รีบไปที่ตู้เซฟครับ เหนือสิ่งอื่นใด ต้องค่อยๆเช็คดูนะฮะ อันตรายมาก วิ่งนานก็ไม่ได้เหนื่อยอีก โอเค ต้องเคลียร์ bot ด้วยนะครับ ไม่งั้นศัตรูอาจจะรู้นะครับ ว่าเราอยู่ตรงไหน โอเค อันนี้ต้องแก้ passcode นิดนึง เลขแปด แล้วก็หนึ่งแล้วก็สองโอเค ได้ memory card มา โอ้เจ็ดพันนี่เหรอ เช็คของเช็คของถุงมือ ของพวกบนโต๊ะนี่ก็เช็คดูดีๆนะครับ บางทีมันมีของเป็นแสนวางอยู่โง่ๆเลยก็มี เกมนี้กระจกมันใสนะครับ บางทีแบบเฮ้ยทำไมเราเดินออกไม่ได้ว่าติดอะไรก็ไม่รู้ มันติดกระจกนะครับ <laughs> นี่โอ้โห ต้องต้องเพิ่มเงินเดือนให้พนักงานทำความสะอาดละ เฮ้ย นั่นคนไอ้บ้านึกว่าบอท <laughs> ป้อมยามเหรอ โอเค เพื่อนเจอครับ เพื่อนเจอ ผมอ้อมข้างหน้าให้ เฮ้ย ยังมีเสียงอยู่เลยอะยังมีเสียงอยู่เลยตรงเนี้ย ว้าว ข้อดีของหมอคือเราสามารถฉีดยาเพิ่มเลือดตัวเองได้นะครับ มันโยกเก่ง มันโยกเก่ง รักษาพยาบาลแป๊บ มุมตรงนี้ไม่ได้เลยว่ะ ผมก็นึกว่ามาหน้าเมืองแล้วนะ คนละตัว ปูสโมกวิ่งครับ
Get some shade.
วู้กวาดเรียบเนี่ยเราสังเกตคำว่ากวาดเรียบนะฮะ ก็คือถ้ามันยังมีเพื่อนอยู่คำว่ากวาดเรียบจะไม่ขึ้นนะครับ กระเป๋าเขาช่องกว้างกว่าเราหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันเอากระเป๋าเข้ามาก่อนนะ <laughs> แล้วก็เก็บกระเป๋าเรามาอีกทีก็ได้นะครับ แล้วก็เก็บปืนเขามาใช้ด้วยคาสิบห้าปืนเดียวกัน อีกเทคนิคนึงก็คือสมมุติเราไม่อยากเก็บของตรงเนี้ย ทางมันโล่งเหลือเกินอันตรายเราก็สามารถแบกกระเป๋ามาได้นะครับเนี่ยแบกกล่องเข้ามา เอามาวางในห้องพื้นที่มิดชิดนะฮะ แล้วก็ค่อยจัดการ loot ของก็ได้ ปลอดภัยกว่านะครับเสียงข้างล่าง เฮ้ยคนจริงด้วยไม่ใช่บอท เดี๋ยวอ้อมให้เพื่อนแป๊บนึง ไม่มีมุมโผล่ครับผมต้องมาอ้อมข้างหน้าเนี่ย นี่ไง แหมเขารู้ว่าเราจะมาอ้อม ว้าระเบิด อยู่หลังรถอยู่หลังรถ ยังไม่หมดอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับผม ไอ้ตี้นี้มันออกมาจากนู้นแน่เลยอ่ะแสดงว่ามีของดีเอาละฮะ ใช้อูซี่เนี่ยนะ <laughs> อุ้ยมีชุดซ่อมหมวกครับ หมื่นกว่าบาทของใช้ได้ไม่แย่ ซึ่งตู้เซฟอันอื่นเนี่ยก็แทบจะไม่ต้องลุ้นเลยนะครับเพราะว่า ศัตรูก็น่าจะไปเปิดแล้วแต่ผมจะลองไปแวะดูหน่อยแล้วกันนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ผมยังเคยไปเปิดตู้เซฟต่อจากชาวบ้านเนี่ยคือตู้มันแง้มไปแล้วแต่ว่าเขาเก็บของไปไม่หมดบางทีกระเป๋าเขาเต็มอะไรเงี้ยเขาอาจจะเหลือของทองไว้สักชิ้นสองชิ้น อุ้ยกล่องเยอะกล่องเยอะแถวนี้กล่องเยอะ โอ้โหเกลี้ยงเกลี้ยงจริงเกลี้ยงแบบไม่ต้องลุ้น ช็อตนี้บอกเลยผมรีบเกินไปหน่อยจริงๆสองชิ้นนี้รวมกันได้สักสี่หมื่นผมควรเอาสองชิ้นนั้นมาใส่แทนที่ขยะในกระเป๋าผมมากกว่านะครับเหลือแต่เศษครับ ไปทางออกเลยละกัน สมมุติว่าเราอยากจะขายของที่ได้มาทำยังไงนะครับแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ขายซึ่งเราจะสามารถขายให้ เอ็น พี ซี ก็ได้หรือว่าจะลงในตลาดก็ได้นะครับแต่ว่าบางทีก็ขายไม่ออกก็มีซึ่งวิธีของผมก็จะกดลดราคาไปสักสามทีนะครับเพื่อให้ถูกกว่าชาวบ้านแล้วก็กดตั้งราคาไปถ้าอยากขายแบบเร็วๆก็กดนี่ขายยกชุดได้นะครับ แล้วก็กดขายแต่ว่าอาจจะได้ราคาน้อยนะครับนี่ฮะขายเมื่อกี้ขายออกทันทีเลยเพราะว่าเราตั้งราคาถูกไงก็กดรับเงินมาเลยเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนด่านดูบ้างดีกว่านะครับด่านนี้ผมเพิ่งปลดล็อกตอนเลเวลหกแต่ว่ายังไม่เคยเข้าเล่นเลยสักทีแล้วก่อนที่จะไปลุยต่อเนี่ยอย่าลืมซ่อมชุดเกราะกับหมวกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ มาครับด่านนี้ไม่เคยเล่นซะด้วยเดี๋ยวเปิดแผนที่แป๊บเราอยู่ใกล้ อุ้ยข้างบนนี้น่าไปแล้วเนี่ยแล้วแล้วเหมือนเพื่อนกำลังจะวิ่งไปด้วย <laughs> โอ้ยงานไวซะด้วยคุณเพื่อนข้างบนนั้นมันเป็นพื้นที่แบบโดนสัญญาณ jammer อ่ะคือดู map ไม่ได้เหรอข้างบนนั้นอ่ะ เอาล่ะตามเพื่อนไปเลยแล้วกันอาจจะเจอทีมอื่นนะแต่ว่าตอนนี้เราเกิดจุดที่ใกล้มากๆนั่นไงยิงกันแล้ว มีทีมอื่นยิง bot แล้วครับปื๊ดปาร์ตแล้วปื๊ดปาร์ต แป๊บหนึ่งน้องอาร์ตเหนื่อยช่วงนี้ไม่ค่อยได้ cardio วิ่งได้แป๊บเดียวหอบแล้วน่าจะคนนะอันนี้ตอนเล่นก็ควรสังเกตไว้ด้วยนะครับว่าเพื่อนเรายิงศัตรู down ไปแล้วเสียงกระหึ่มขนาดนี้ใช้ gadget ไม่หยุดเลยไปช่วยแล้ว เคลียร์ปะ เรียบร้อยหนึ่งตี โอ้โหสุดยอดเลยเพื่อน น้องอาร์ตขอเศษได้ปะรอให้เพื่อนเก็บก่อนแล้วกันนะเราค่อยขอเศษนะฮะ อุ้ยเขาพกแบบอุปกรณ์ซ่อมเกราะซ่อมหมวกมาด้วย เอ็ม พี ไฟว์ บางทีเราไม่เก็บปืนเราถอดมาแต่ของแต่งก็ได้นะครับอย่างยกตัวอย่างนะเนี่ยพานท้ายแล้วก็เนี่ย red dot คอมพิวเตอร์ เก้า สอง สาม อุ้ยได้แรม กี่บาทวะสามหมื่นประเด็นคือโซนนี้ดู map ไม่ได้ฮะ รู้สึกอันตรายเพิ่มขึ้นสองเท่าไปไปลุยตึกใหญ่กันดีกว่า ดูจากการวิ่งของเพื่อนแล้วเนี่ยเพื่อนน่าจะจำได้หมดแล้วว่าแบบกล่องอะไรอยู่ตรงไหนเงี้ยไม่รู้ว่าผมขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกันฮะ โอ้โหเสียงเท้าแบบ โอ้โห ดูชุดมันดิ โอ้ จริงๆจังหวะนี้ผมงงครับเฮ้ยทำไมจู่ๆวิ่งไม่ได้วะอ๋อกระดูกขาหักลืมดูครับข้างล่างผมก็เลยใช้วิธีการพุ่งตัวออกมา ชุดแกนแน่นแบบไว้ เฮ้ยเพื่อนวิ่งผ่านไปเฉยเลยไม่ช่วยยิงเลย โอ้ย ชมขาผมหักเฉยเลยเนี่ยก็ว่าทำไมจู่ๆก็วิ่งไม่ได้ขาหักครับเพื่อนน่าจะวิ่งไปตู้เซฟแล้วเรียบร้อยมาไม่ทันเพื่อน บอทยังไม่ยิงเลย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยเราไม่รู้ไงไม่เหลือของอะไรให้เราแล้วดิเฮ้ยนี่ตู้อะไร โอ้ไม่มีอะไรเลยมีตู้เซฟเดียวเองเหรอ ต้องมีอย่างอื่นอีกดิ ไม่มีของแจ่มๆเลยครับหมดเกลี้ยงออกไปจากที่นี่กันเถอะ <laughs> อุตส่าห์ขึ้นมาก่อนเพื่อนแล้วนะ แม่หรือผมควรเล่นโซโล่วะ <laughs> มากับเพื่อนนี่รู้สึกโดนแย่งตลอดเลยอ่ะอุ้ยบนรถไฟมีตู้เซฟด้วยซึ่งแน่นอนว่า เพื่อนน่าจะเก็บไปเรียบร้อยผมว่าถ้าผมตามท้ายเพื่อนต่อไปแบบนี้แล้วก็ผมจะต้องขาดทุนอย่างแน่แท้ <laughs> แต่ก็ไม่กล้าฉีกไปคนเดียวกลัวตายอ่ะเล่นคนเดียวก็กลัวไม่รอดนะฮะนี่นี่นี่คุณผู้ชมอันนี้ไม่ใช่ฝาท่อนะฮะมันคือช่องเก็บของลับ บางทีได้ของแพงในนี้ก็มีเด้อแต่นี่ไม่เท่าไหร่วะ มา รอบนี้ไม่มีใครแย่งของแล้วครับมาโซโล่เว้ย <laughs> โอ้โหแล้วเกิดสักไกลถือว่าไกลอยู่นะต้องระวังให้ดีครับเพราะว่ามีตี้อื่นถึงก่อนเราแน่คนยิงกับบอทครับ ศัตรูอยู่ข้างนอกครับ ดาวหนึ่งจ้า เพื่อนเขาอยู่ล้อมเลยอะ ดาวหนึ่ง หิวแป๊บ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน ยังไม่หมดนะครับ ยังไม่ขึ้นทีมไว้ อู้เลนกล้อง อุ้ยบอท drop ของเป็นแสนนะเนี่ย เอาละผมฟาร์มไม่สบายใจแล้วคุณผู้ชมเหลืออีกตัวนึงอ่ะเก็บได้สองครับเหลือตัวนึงเปิด safe ก่อนเลยแล้วกัน มา ขอแบบเดือดเดือดโอ้โหเขาควายแล้วก็โอ้กลิดทอง สองหมื่นกว่าบาทเอาอะไรมากก็ตู้ฟรีอะเนาะ ต้องไปลุ้นของศพที่เรายิงไปข้างล่างอะ โอเคผมต้อง ต้องแบกกล่องมา เก็บหน้านี้ไม่ได้เดี๋ยวตาย มาครับผม มาลุ้นกัน อาก้าสี่หมื่นกว่าบาท ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยโอ้โหแกเอาแบบกระสุนธรรมดาธรรมดามาเลยครับ ไหนขอดูอีกกล่องสิอู้อันนี้แพงกว่ามา โอ้โหเอายามาแน่นมากตัวนี้ ไม่มีอะไรเลยผมไปพื้นที่ไฮรูทเลยแล้วกันนะครับไปลุ้นเอาดาบหน้าเลยเราไปตอนนี้เขาน่าจะบวกกันเสร็จพอดี น่าจะกำลังอิ่มๆฮะยังยิงกันอยู่เลย ใส่กันยับฮะ ขอมาแจมแล้วกันนะจ๊ะ ไม่รู้เสียงข้างบนหรือข้างล่าง เราต้องวิ่งตอนเขายิงกันเนี่ยแหละ โอ้โหเสียงก้องมาก ข้างล่างเหรอวะ ดาวหนึ่งครับ น่าจะอยู่ข้างล่างครับ อยู่ในห้องนี้แน่เลย ฮ่า อู้ เอ็ม โฟร์ แปดหมื่น ไอ้บ้าโดนดัก โดนดักครับผมนึกว่าบอทไอ้บ้า โอ้โหเดินแบบประมาทมากเมื่อกี้ ดีนะว่าเอาเกาะสามมาไม่งั้นแตก มีเพื่อนแน่ๆครับมีเพื่อนแน่ๆ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงกวาดเรียบครับผม วู้ ตื่นเต้นว่ะ อู้ลาลาลามาเงียบๆไว้ไอ้พวกตีนี้ โอ้หมวกเขาดีกว่าเราก็เปลี่ยนซะ ของแพงเต็มเลย จอมอนิเตอร์สองหมื่นปึ๊ดปาดแล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราจะกดใช้ของพยาบาลใช่ไหม เราก็ไม่ต้องใช้ของในตัวนะครับ เราสามารถ เอ่อใช้ของของศัตรูก็ได้ในระหว่างที่กำลังค้นของอยู่เห็นไหมเนี่ยฮะเราก็กดรักษาพยาบาลไประหว่างค้นของจะได้ไม่เสียเวลานะครับ อุ้ยเครื่องชงกาแฟสี่หมื่นครับ ไหนอีกกล่องนึงวะนี่ไง อุ้ยตัวนี้ของแน่นมีลุ้นครับมา คีย์บอร์ดแบตเตอรี่โอ้โหจอเทอร์โมมิเตอร์ อุ้ย ลำโพง ลำโพงกับเรดิโอ เอาเศษอะไรออกดีวะ โอเคโอ้อย่าว่าแต่ผมเลยเขาก็เอาเกาะสามกันมา <laughs> ตอนนี้มูลค่าตัวเราห้าแสนหกนะครับนี่เราสามารถดูตรงนี้ได้ว่าค่าใช้จ่ายในการรบปัจจุบันเนี่ยเท่าไหร่แล้วนะครับตอนนี้ติดลบอยู่แสนเก้าพันนะครับสมมติผมยิงทิ้งไปสามนัด ติดลบแสนเอ็ดนะครับอันนี้มันอัปเดตราคาแบบเรียลไทม์โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมก็น่าจะได้ เวลาในการออกแหละนึกถึงช็อตเมื่อกี้แล้วก็โชคดีว่าเขาใช้เจาะหนึ่งเจาะสองแล้วเราใส่เกราะสาม นะครับถ้า ถ้าเกราะเราไม่หนานี่ก็แตกเหมือนกันอ่ะเจอสามตัวเมื่อกี้ โอเคตอนนี้ต้องสนใจทุกเสียงนะครับ ตอนแรกได้ยินเสียงวิ่งลั่นๆโอ้ก็คิดว่าบอทเจองูฉกฮะคนเน้นๆเลยแล้วก็ระหว่างเล่นเนี่ยพยายามฟังเสียงนกเราสามารถค้นหาของจากรังนกได้บางทีก็มีของแพงเหมือนกัน นี่ สองหมื่นสี่อะไรก็ไม่รู้แต่กระเป๋าเราเต็มแล้วไปละ โอเคเฮ้ยได้ยินเสียงนก ตามหาก่อนเลยได้ยินเสียงนี่ไงอยู่ข้างบนนี่ โอ้โหแต่ว่าค้นตรงนี้นี่เสียงตายมาก โอเคมีมีเวโปรตีนอยู่ในรังนก ไปครับ เรียบร้อยครับใช้เวลายี่สิบสองนาทีหลบหนีสำเร็จได้ตังค์มา ห้าแสนเก้าหมื่น นะฮะโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันจริงๆมันจะมีในส่วนของ black site ด้วยนะซึ่งเราสามารถเข้ามาอัปเกรดฐานได้นี่เราจะปลดล็อกของแต่งอาวุธนะครับชุดกงชุดเกราะสามารถ craft ของได้ด้วยยังไม่อยากลงรายละเอียดลึกเดี๋ยวข้อมูลมันจะเยอะเกินไปนะครับเอาคร่าวๆไปประมาณนี้ก่อนแล้วกันสำหรับมือใหม่แบบผม <laughs> เล่นเล่นไปสอนตัวเองไปนะครับขออนุญาตขายของมีค่าที่สะสมมาในวันนี้ก่อนนะครับเล่นไปสามชั่วโมงเนาะ ดูดิจะได้ตังมาเท่าไหร่สิฮึบึ้มห้าแสนนะฮะตอนนี้มีสามล้านหกแล้วนะฮะเล่นงูงูปลาปลาถือว่ามาแชร์เทคนิคกันนะครับแล้วก็ใครมีอะไรที่อยากแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะผมเพิ่งหัดเล่นโหมดนี้จริงๆจังๆครั้งแรกวันนี้เนี่ยแหละเอาละครับถ้าหากผู้ชมอยากเล่น Garena Delta Force มันๆแบบนี้สามารถกดดาวน์โหลดเกมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับเล่นฟรีเหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น พี ซี iOS Android เดี๋ยวคราวหน้าผมจะลองมาเล่นเวอร์ชันมือถือกันบ้างดีกว่านะครับโอเคถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ด้วยบ๊ายบาย see you guys next time เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ